ครับพี่เดี๋ยววันนี้จะเช็คสภาพดูให้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับมิกยามาฮ่านะ ยามาฮ่าแท้นะครับตัวนี้ MG 16/6FX นะครับตัวนี้มิกตัวนี้โดนน้ำมานะครับโดนน้ำท่วมนะช่วงน้ำท่วมนะที่ จังหวัดน่านนะครับตัวนี้จมน้ำเลยนะแต่ว่า จริงก็จมไม่นาน นะครับเจ้าของเครื่องก็เอาขึ้นมา ก็ยังไม่ได้เสียบไฟนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ยังไม่ได้เสียบไฟ ตัวนี้ดูลักษณะนี่น้ำท่วมก็โอ้โห อันนี้ว่าไม่นานก็นานเหมือนกันนะถ้าดินเข้าไปขนาดนี้นะครับ ดินเข้าไปขนาดนี้เครื่องที่โดนน้ำท่วมมาเนี่ยก็คงก็ แน่นอนครับยังอย่าเพิ่งไปเสียบไฟนะอย่าเพิ่งไปเสียบไฟ test ต้องเช็คแบบนี้เลยต้องรื้อมาเช็คล้างบอร์ดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเริ่มเช็คจากบอร์ด supply ก่อนเลยนะครับ เช็คล้างเสร็จปุ๊บก็ต้อง ไล่เช็คดิบก่อนนะเช็คดิบนะครับเช็คดิบนะเช็ควงจรนะ เช็คดิบก็คือแยกชิ้นส่วนมาแล้วก็เช็ควงจรแต่ละชุดนะโดยที่ ต้องตัดชุดวงจรออก ทุกจุดนะครับแล้วก็ไล่เช็คทีละจุดนะครับ เช็คดิบก่อนเช็คชุดมีชุดไหนช็อตมีปัญหาไหมแล้วค่อยเช็คเต็มระบบอีกทีนะครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยว ต้องดูสภาพโดยรวมทั้งหมดก่อนว่าควรซ่อมไหมนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยลองสัมผัสพวก volume ดูยังโอเคอยู่นะครับ volume ยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูบอร์ดด้านหน้าก่อนว่าหนักแค่ไหนดูพวกขาอะไหล่ก่อนว่า เป็นสนิมมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าควรซ่อมหรือไม่ควรซ่อมนะเดี๋ยวประเมินก่อนนะครับ เนี่ยนะครับมีหลายจุดที่จะให้ดูที่ว่าแบบ เครื่องโดนน้ำเนี่ยถึงจะตากแห้งแล้วก็ถ้ายังไม่ล้างความสะอาดให้ชัวร์เนี่ย ก็ยังไม่ควรที่จะเสียบไฟ ไม่ควรที่จะป้อนไฟเข้าไป test นะครับก็ลักษณะเนี่ย เห็นไหมฮะจุดตรงนี้นะครับ ชุดนี้เป็นบอร์ดเอฟเฟกนะครับที่ซูมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ลักษณะแบบนี้ถ้าเราป้อนไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ย ชุด IC ชุดสำคัญเนี่ย เสียเลยนะครับเอฟเฟกเสียเลยนะครับช็อตเสียเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยลักษณะขา IC แบบนี้นะถ้าป้อนไฟเข้าไปทำให้ชุดโปรแกรมเอฟเฟกเสียหายได้เลยนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกหลายจุดนะครับ ที่จะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับมิกโดนน้ำนะนี่ชุดบอร์ด supply นะนี่ดินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยดินนะ ครับเป็นดินโคลนเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่บอร์ด supply นะครับ เนี่ยเราต้องเช็คล้างทำความสะอาดให้หมดก่อนนะครับให้ชัวร์ก่อนถึงจะป้อนไฟเข้าไป ลักษณะแบบนี้ป้อนไฟเข้าไปนี่มี arc มีช็อตแน่นะครับ นี่นะครับ ต้องเริ่มจากบอร์ด supply ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปรื้อทั้งหมดดูก่อนนะครับ ครับพี่อันนี้ภายในนะครับเนี่ยที่เห็นขาวๆแดงๆนี่คือ ดินนะเนี่ยอันเนี้ยดินนะครับ นี่ครับดิน นะครับงั้นเนี่ยพวกเนี้ยดินทั้งหมดเลยนี่นะครับ รู้สึกว่าจะโดนจะแช่น้ำประมาณนี้นี่นะครับ นี่ตรงนี้แช่น้ำนะครับ บริเวณนี้แช่น้ำ มิกตัวนี้แช่น้ำมานะครับที่เจอน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ประเมินว่า น่าจะพอซ่อมกลับมาให้ใช้งานได้นะครับแต่ว่า ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าปกติ นะครับ ค่าซ่อมเนี่ย ปกติอะถ้า โดยสภาพปกติถ้าไม่โดนน้ำนะสไลด์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับสไลด์เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะครับ แล้วตอนนี้ยิ่งโดนน้ำมาด้วย อันนี้ confirm เลยว่าสไลด์ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สวิตช์ เดี๋ยวล้างเครื่องก่อนเช็คก่อนประเมินก่อนนะครับ ที่สัมผัสดูไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวล้างแล้วใส่น้ำยาเข้าไปก็ใช้งานได้โอเคแล้วสวิตช์นะครับแต่สไลด์ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทีนี้ค่าซ่อมเนี่ยที่จะสูงกว่าเดิมก็ตรงที่ว่า จะต้องใช้น้ำยาล้างบอร์ดประมาณ2ขวดนะครับ ของเราจะไม่ใช้น้ำฉีดล้างนะครับ ที่เราเห็นในคลิปนะถ้าเป็น อะไรแบบเนี้ย เขาจะใช้สายยางฉีดน้ำล้างเลยนะของเราจะไม่ทำแบบนั้นนะจะไม่ใช้น้ำนะครับ จะไม่ใช้น้ำล้างนะครับเราจะมีวิธีล้างนะจะมีน้ำยานะประเมินว่าจะต้องใช้น้ำยาประมาณ2ขวดนะครับ พี่ก็จะต้อง มีค่าน้ำยาเพิ่ม ไป2ขวดนะครับจากค่าซ่อมปกตินะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ลองตัดสินใจดูเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ในไลน์นะครับ ในส่วนที่ จะต้องฉีดล้างเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเนี่ยพวกดินโคลนเนี่ยนะครับ ดินโคลนนะครับแล้วก็ตัวบอร์ด supply นะครับ นี่นะครับตัวบอร์ด supply นะครับ นี่นะครับบอร์ด supply นะครับถ้าพี่ confirm ว่าโอเคไหวทำ เดี๋ยวผมจะเคลียร์บอร์ด supply ก่อนเลยนะครับ บอร์ด supply เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ก่อนยังไม่ต้องใช้น้ำยาก็ได้เราจะเช็คบอร์ด supply ก่อนว่าทำงานปกติไหมมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ถ้า supply ปกติ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีว่าอาจจะสั่งของมาทำแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะว่าบอร์ดเอฟเฟกจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราต้องพยายามเคลียร์ รายละเอียดทุกจุดก่อนที่จะ test ไฟเข้าไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดให้ในไลน์นะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ครับ อันนี้สภาพอะแดปเตอร์นะครับ ตอนแรกนึกว่าอะแดปเตอร์ AC ไม่สภาพเหมือนไม่ได้โดนน้ำแช่ แต่ก็ยังไม่ได้เสียบไฟ test ลอง เปิดดูภายในสักหน่อยนะ ก็ปรากฏว่าก็โดนแช่เหมือนกัน นะครับคราบดินทั้งนั้นเลยนะเนี่ยคราบดินโคลนนะ ดินโคลนนะครับ ตัวนี้ก็ยัง test ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องฉีดน้ำยาล้าง ไล่ดินโคลนก่อนนะครับ ประเมินว่าน้ำยา2 ขวดจะพอไหม นะครับ ก็น่าจะประมาณ 2-3 ขวดเลยนะผมว่านะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว สรุปให้เลยครับในไลน์ค่าใช้จ่ายแล้วก็เดี๋ยวลองตัดสินใจดูนะครับ ครับนี่นะครับมิกนะครับ ก็ เจ้าของสรุป ซ่อมนะครับ ตัวนี้นะ ก็เป็นเหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้โดนน้ำมานะครับ เดี๋ยวสไลด์ต้องถอดออกหมดแล้วครับเปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มทำไปบ้างแล้วนะ ตัวนี้บอร์ดเอฟเฟกนะบอร์ดเอฟเฟกเนี่ยโอเคเคลียร์แล้วนะครับ ต้นคลิปจะเห็นว่าบอร์ดเอฟเฟกโอ้โหหนักเลยนะครับ ขา IC มีปัญหานะหนักเลยนะครับ ตอนนี้ clean มาเรียบร้อยแล้วประมาณนึงละเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ นี่นะครับ ดูที่ยังไม่ clean ดินี่ บอร์ด supply นะครับบอร์ด supply ที่ยังไม่ได้ clean นะ ดูอันนี้ขี้ดินทั้งนั้นเลยนะขี้ดินโคลนเลยนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวทำบอร์ด supply แล้วก็จะได้ เช็คไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูหน่อยนะโอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ เละมากเลยนะครับโคลนแบบติดแบบแน่นหนามากนะครับถ้าถอดบอร์ดออกมาแล้วจะดูชัดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค พี่อัปเดตให้นะครับ วันนี้เคลียร์ชุดไฟกับชุดบอร์ดเอฟเฟกนะบอร์ดเอฟเฟก กับบอร์ดไฟเนี่ยล้างเคลียร์แล้วโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอปัญหาเพิ่มเติม ที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวหม้อแปลงตัวเนี้ย ไฟเข้าช็อตนะครับไฟเข้า220เข้าเนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้ไฟออกนะครับ ไฟออกไปเข้าหาบอร์ด supply ตัวนี้นะครับ หม้อแปลงเนี่ย ฝั่งไฟออกเนี่ยไม่เสีย นะครับ แต่ฝั่งไฟเข้าเนี่ยช็อตนะครับ หม้อแปลงเนี่ยต้องพันใหม่ เวลาพันใหม่ก็ต้องรื้อพันทั้งลูกอะนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ทีนี้ มันก็จะต้องมีค่าพันหม้อแปลงครับพี่เดี๋ยวผมแจ้งค่าใช้จ่ายไป แล้วเดี๋ยวลองดูที่ว่าจะไหวเปล่านะครับรวมกับของเก่านะครับเนี่ยมันจะเจอของมีปัญหาเนี่ยถ้าถามว่ามันจะมีอะไรเพิ่มอีกไหมตอนเนี้ยนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ มีพันหม้อแปลงใหม่เนี่ยก็จบแล้วอย่างอื่นถ้าเสียก็อยู่ในค่าซ่อมอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นบอร์ด supply ตัวเนี้ยถ้าอะไรบอร์ด supply เสีย ถ้าไฟมาสมบูรณ์แล้วบอร์ด supply เสีย พวกนี้ก็เช็คซ่อมได้ ไม่มีค่าอะไรอยู่ในค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเครื่องติดปกติแล้วตัวเนี้ยต้องมาวัดความเสี่ยงกันอีกทีนึงอันนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ว่า เอฟเฟกต์น่ะจะใช้ได้ปกติไหมมีปัญหาไหมนี่แหละครับ เอฟเฟกต์ เราต้องรู้สึกว่าเอฟเฟกต์อาจจะเสียก็ได้ กับเอฟเฟกต์ใช้ได้ปกตินะครับตัวเนี้ยเพราะเราไม่รู้เลยต้องพูดไว้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวให้พี่ตัดสินใจใหม่อีกทีนึง mix ตัวเนี้ยถ้าซ่อมเสร็จแล้วอ่ะ ชุดไฟเลี้ยงเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องมาวัดใจดูอีกทีว่า บอร์ดเอฟเฟกต์จะใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ณตอนเนี้ยถ้าพี่เบรกการซ่อมนะจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สรุปว่าเนี่ย มาเสียค่าหม้อแปลงอีกแล้วนะครับ ค่ามาเสียค่าหม้อแปลงอีกแล้วนะครับก็รวมกับของเก่าแล้วพี่ก็ตัดสินใจ ถ้าพี่ดูยอดแล้วแบบโอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะอะไรที่ทำไปแล้วก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ สมมุติว่า โอเคตัดสินใจซ่อมนะครับ รับได้กับค่าซ่อมนะที่แจ้งไปทั้งหมดนะครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วดีกว่านะครับ สมมติว่าซ่อมไปแล้ว ชุดไฟใช้งานได้แล้วเราเอามา test ปุ๊บ ปรากฏว่า เอฟเฟกต์เสียเอฟเฟกต์ไม่ทำงาน ทีนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคแล้วเพราะว่าทำ mix ไม่มีเอฟเฟกต์ก็ไม่อยากใช้อะไรอย่างเงี้ย สรุปว่า หยุดการซ่อมเพื่อที่ว่ามัน mix มันไม่มีเอฟเฟกต์เราไม่อยากใช้ ถ้าหยุดการซ่อมปุ๊บ ทีนี้ จะมีค่าใช้จ่าย ทีนี้จะมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ค่าเช็คซ่อมทั้งหมดอ่ะไม่มีค่าใช้จ่ายก็จะมีแต่ค่าพันหม้อแปลงตัวนี้นะครับ จะมีค่าพันหม้อแปลงซึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้งไปนะครับ ไอค่าซ่อมที่แจ้งไปตอนแรกก็จะไม่มีนะครับก็จะมีค่าพันหม้อแปลงอย่างเดียวนะครับกรณีที่ชุดหม้อแปลงมาแล้ว test แล้วเอฟเฟกต์ใช้งานไม่ได้บอร์ดเอฟเฟกต์เสียนะครับไม่อยากซ่อมแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์มันก็ไม่อยากใช้อะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าถึงตอนนั้นแล้วไม่ซ่อมต่อก็มีแต่ค่าพันหม้อแปลงอย่างเดียวนะครับค่าเช็คซ่อมก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ พี่ลองตัดสินใจดูนะครับ ครับพี่ผมสรุปเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ ในกรณีนี้นะในกรณีที่ว่าสรุปซ่อมต่อนะสรุปซ่อมต่อแล้ว ชุดไฟมาแล้วเรา test เครื่องแล้ว เอฟเฟกใช้งานไม่ได้ไม่อยากซ่อมต่อค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียก็คือ มีค่าพันหม้อแปลงกับค่าที่สั่งสเปรย์มาล้างบอร์ดแค่นั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่า ไอ้ตัวบอร์ดไม่ล้างก็ไม่ได้ถ้าไม่ล้างก็ test ไม่ได้นะครับ ต้องล้างถึงจะ test ได้งั้นตัวน้ำยาก็ต้องสั่งมาเลยแล้วก็หม้อแปลงก็ต้องเอาไปพันใหม่นะครับ ถ้าสรุปซ่อมตอนนี้แล้วกลางทางปรากฏว่าบอร์ดเอฟเฟกใช้งานไม่ได้ไม่อยากซ่อมต่อไม่อยากเสียเงินเต็มจำนวนนะครับ หยุดการซ่อมตรงนั้นนะครับค่าซ่อมที่แจ้งไปก็ไม่เสียจะเสียแต่ค่าพันหม้อแปลงกับค่าสเปรย์ล้างบอร์ดนะครับตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไปเลยนะครับลองสรุปให้อีกทีครับ ถ้าสรุปไม่ซ่อมตอนนี้เลยเบรกการซ่อมตอนนี้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ครับผมตัวนี้ Yamaha นะครับ MG 16/6 FX นะครับตัวนี้มิกโดนน้ำมานะแช่น้ำนะครับช่วงที่น้ำท่วมนะครับ เจ้าของเครื่องอยากลองให้เอามาเช็ค ล้างซ่อมดูที่ว่า จะโอเคไหมนะครับ ก็ตัวนี้ก็รับทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำเป็นขั้นตอนไปนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นดินโคลนเลยนะครับลักษณะนี้ ตอนนี้ที่เราประเมิน ตกลงว่าจะซ่อมให้นะก็คือลอง test หมุนพวก volume เนี่ยยังหนืดดีอยู่ยังโอเคดีอยู่นะครับก็เลย ลองเสี่ยงซ่อมดูนะครับ เบื้องต้นก็ชุดจ่ายไฟโอเคแล้วบอร์ดเอฟเฟกล้างไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เหลือตัวบอร์ด channel ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ไปเริ่มรื้อแล้วก็ล้างเลยนะครับ ครับอันนี้ก็สภาพบอร์ดที่ ถอดสไลด์ออกแล้วแล้วก็เช็ค clean ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับอันนี้คือเช็ค clean ไปหนึ่งรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยเราเอาสไลด์ออกแล้วก็เอาพวกฝุ่นออกก่อนนะพวกฝุ่นออกก่อนนะครับ clean พวกฝุ่นออกก่อนนะครับแล้วก็เอาน้ำยา ล้างปิ้นแบบแห้งเร็วนะไล่ฝุ่นเล็กๆออกนะครับ ฝุ่นที่มันจะไปทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ ใช้น้ำยา แบบแห้งเร็วนะเฉพาะทางนะ ล้างบอร์ดนะครับ เนี่ย clean พวกนี้นะครับถ้าเราไม่ใช้น้ำยาเนี่ยฝุ่น ที่เรามองไม่เห็นนะมันยังค้างอยู่ แล้วมันจะไปทำให้เป็นไฟฟ้าสถิตได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปเก็บรายละเอียดตรงพวกตรงขา อะไร นะครับ ตาม volume ตามอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ clean ให้ประมาณหนึ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอ้อีกหลายรอบนะครับ อันนี้รอบแรกไปผ่านไปแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ทำให้ต่อเดี๋ยวอัปเดตให้ครับ ครับด้านหลังนะครับด้านหน้าโอเคแล้วเดี๋ยวเหลือรอใส่สไลด์แล้วก็ test นะครับ นี่ด้านหลังก็พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวต้องล้างบอร์ดด้านหลังก่อนนะครับโอ้โห บอร์ดจมน้ำนี่หนักพอสมควรต้องประเมินดีๆนะแล้วค่อยๆทำนะครับทำไปทีละ step นะครับ เราไม่รู้เลยว่า มันจะจบ ใช้ได้ดีชัวร์ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องทำไปทีละ step นะครับ เดี๋ยวใส่สไลด์ก็จะใส่สไลด์ลอง ชุด master แล้วก็ channel 2 channel พอก่อนนะครับ test ก่อน ลอง test เบื้องต้นดูก่อนแล้วก็ test effect ดูก่อนว่าใช้ได้ไหมนะเดี๋ยวสรุปกันอีกทีนะครับ ด้านหลังมันก็พอสมควรเลยเดี๋ยวทำความสะอาดด้านหลังก่อนนะครับให้ดูก่อน นะครับโอ้โห โอเคยังมีพอมีความเป็นไปได้อยู่ครับมันสกปรก ที่เรายังไม่ได้ล้างนะครับล้างแล้วเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ครับผมด้านหลังนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่สไลด์แล้วก็ test แล้วนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เคลียร์ทำความสะอาดทั้งบอร์ดเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นสนิมจะเป็นอะไรพอโดนน้ำยา ล้างไปก็ เคลียร์เรียบร้อยเลย สะอาดเหมือนใหม่นะครับ เคลียร์ล้างเรียบร้อยนะครับทุกจุดโอเคหมดนะครับ ตรงนี้ก็เยอะเลยตอนแรก มันขึ้นเป็นแดงๆเหมือนจะเป็นสนิมนะเป็นสุดท้ายคือเป็นพวกขี้ดินขี้โคลน นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวประกอบ ใส่สไลด์แล้วประกอบ test ก่อนนะครับ ครับพี่ อัปเดตให้ตรงนี้ก่อนนะจะได้ มีความหวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้ test ลองป้อนไฟเข้าไปนะครับ เราก็ใส่สไลด์สักประมาณนี้ก่อนเนาะ test 2 channel นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ไฟติดปกติดีโอเคเลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับตอนนี้นะไม่มีอะไรผิดปกติถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เสียงก็ ออกปกติเลยนะครับ
Let's dance with the wind,
เสียงออกปกติเลย
rain, feel the heartbeat of the earth again and again. Every
pan ซ้าย pan ขวา volume ยังนิ่มอยู่ยังโอเคนะครับ volume ยังโอเคอยู่ แล้วก็ send group นี่ send group send group ใช้ได้
Cherish the simple joys of life.
volume สวิตช์ล้างแล้ว volume ล้างแล้วก็ไม่มีข้อแคกเลย
Lighting
นะครับ
way so bright through the forest, over the hills we roam,
แล้วก็ EQ ก็ใช้งานได้โอเคนะ
finding home in the places we've known. So come, let's go, let's explore, let's live in the mountains, in the valleys. What more
โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว step ต่อไปเดี๋ยวจะ test บอร์ดเอฟเฟกนะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ ครับพี่อันนี้ test บอร์ดเอฟเฟกนะ ใส่บอร์ดเอฟเฟกไปแล้วนะครับ เอฟเฟกออกนะครับพี่ ดูลักษณะแล้วใช้งานได้ปกติเลยเอฟเฟกนะครับ
คงมีสักวันจะมันมาจ้องมองตา
อันนี้ยังไม่ ได้เปิดเอฟเฟกนะ ครับ
สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ มนตรา ทางฟ้าหลุด
เอฟเฟกก็ออกปกตินะ ออกครบสองข้างนะครับ
แทบหยุดหายใจ
อันนี้ main อันนี้ main effect นะ
เมื่อได้จ้องตาคู่นั้น
on off effect
ตาเหมือนแสงดาวว่าเปล่าบนฟ้า แห่งแสงจันทรา
โอเคครับพี่เอฟเฟกออกปกตินะครับ เดี๋ยวผมทำต่อเลยแล้วก็เดี๋ยวใส่สไลด์ ใหม่ทั้งหมดเลยตอนนี้นะครับ ตอนนี้ดูมาแล้วไม่ติดอะไรแล้ว ดูแล้วโอเคแล้วนะครับ ก็เหลือใส่สไลด์ใหม่ทั้งหมดนะ แล้วก็ ไล่ล้าง volume ทีละตัว ต้อง test ทีละ channel ต้อง test ทีละ channel เลยนะ test ทีละ channel test volume ทีละตัว นะครับ ล้างทีละตัว แล้วก็ ถ้าจบวันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วก็เหลือแค่รอหม้อแปลงที่ส่งไปพัน กลับมาก็โอเคแล้ว เดี๋ยวประกอบรอเลยถ้าเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้พรุ่งนี้ต่อนะครับ ครับผมเดี๋ยวสรุปให้เลยคืนนี้นะครับ ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ตัวเนี้ยถือว่าจบแล้วโอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
Over the hills we roam,
ช่องที่1นะครับ
we've known.
ช่องที่2
So come,
ช่องที่3นะครับ
explore
ช่องที่4 พวก
in the valley.
input ที่เปิดไว้เท่ากันหมด เปิดไว้เหมือนกันหมดนะครับ
We give, this is the life,
เช็คทุกช่องให้ดูว่า
thrill,
ใช้งานได้เสียงเท่ากัน
enjoying every moment, every hill.
โอเคสรุปเลยครับก็ใช้งานได้โอเคทั้งหมดแล้วตอนนี้นะครับเอฟเฟกใช้งานได้นะครับ Channel ทุก Channel ใช้ได้ทุก Channel Input ใช้ได้หมดนะครับ ทุก Output ใช้ได้หมดนะครับ Aux Monitor ใช้ได้หมดนะครับตอนนี้ ก็เหลือประกอบ สมบูรณ์แล้วก็รอหม้อแปลงมาแล้วก็ test อีกทีนะครับแล้วก็เดี๋ยว ค่อยสรุปให้อีกทีตัวนี้ตอนนี้เบื้องต้นก็จบเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เหลือรอหม้อแปลงแค่นั้นนะครับ การซ่อมไม่มีแล้วนะครับเหลือประกอบแล้วก็ test ยาวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม test ไอ้ตัวใหญ่ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ครับ ครับพี่อัปเดตให้นะครับวันนี้ประกอบตัวนี้ให้นะครับ ตัวใหญ่เดี๋ยวรอหน่อยนะโต๊ะมันไม่ว่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เคลียร์ตัวนี้ให้นะครับ ไม่ได้เคลียร์ง่ายเหมือนกันนะต้อง body ทั้งหมดเนี่ยต้องล้างทำความสะอาดโคลนเนาะนะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
สั่งสางพี่ก็
แต่ว่ายังเป็นหม้อแปลงของผมอยู่นะหม้อแปลงของพี่ยังไม่มา
ที่มาควงคำคำบอก น่าสมเพชโอ้
แลนซ้าย
ยนาเว
แลนขวา
ทนา โอ้สา
ใช้งานได้โอเคหมดครับ
ริกา เวลานี้ไรหลัง นอน
เอฟเฟกต์ออกปกติดี
ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดออก
โอเคครับพี่อัปเดตให้ประมาณนี้เนาะวันนี้ไอตัวนี้โอเคละรอหม้อแปลงอย่างเดียวนะครับ ตัวใหญ่เดี๋ยวผม รอเคลียร์โต๊ะก่อน นะครับ อาจจะมันมีตัวใหญ่อีกตัวที่มาก่อนพี่ที่จะต้องเช็คนะ เดี๋ยวลองดูครับพี่เดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ ครับพี่ที่ว่าจะสรุปให้วันนี้ก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวพอดีผมมาทำช่วงเย็นแล้วเพิ่งจะมาเช็คตัวนี้แล้ว เนี่ยตัวปลั๊กเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อปลั๊กมาเปลี่ยนทำให้ใหม่ก่อนนะครับก็ไม่มีปัญหาแล้วหม้อแปลงได้มาแล้วประกอบเข้าไปแล้วนะครับ พอดีจะ test ก็เลยยังไม่อยาก test ก็เลยแกะดูก็โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวปลั๊กให้ใหม่นะครับ ก็ตัวเล็กเนี่ยไม่มีอะไรแล้วจบแล้วนะครับตัวเล็กอะเดี๋ยวเคลียร์ แจ็คทั้งสองฝั่งนี้ก่อนตัวนี้เดี๋ยวเคลียร์ทำความสะอาดแล้วก็อาจจะเชื่อมใหม่นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวตัดนี่ออกเลยแล้วก็ ซื้อตัวปลั๊กมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวเล็กก็โอเคแล้วครับสรุปไม่มีปัญหาหรอกนะครับเสร็จแล้วนะครับแต่ตัวใหญ่เนี่ยผม วันนี้ผมว่าจะเคลียร์ ตัวนี้จบง่ายแล้วจะเช็คของพี่มันไม่จบง่ายนี่เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวพยายามจะ เช็คและสรุปให้นะครับตัวใหญ่นะครับแต่ตัวเล็กเนี่ยเสร็จแล้วโอเคแล้วนะครับ เหลือแค่เปลี่ยนหัวปลั๊กนี่แหละนะครับตัวเล็กนะครับ เอาไว้พรุ่งนี้ผมอัปเดตให้อีกทีนะครับ อัปเดตสรุปให้นะครับ ตัวเล็ก มิกตัวเล็กตัวนี้โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้หม้อแปลงของพี่นะครับ ตอนหม้อแปลงมาแล้วก็ทำให้แล้วโอเคแล้วนะครับ เมื่อวานติดที่เคลียร์หัวปลั๊กนะครับ
ชาติ
ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ
จะขอตักบาตรร่วมขัน
ตัวนี้
คงมีสักวันจะมันมาจองมองตา
นะครับ ก็ทุกอินทุกเอาใช้ได้หมดครับ
สวรรค์คงส่งลงมาให้
EQ ใช้งานได้ปกติเลย
เจอ หรือว่าเธอ นำแปลงร่าง ได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้า
ใช้ได้หมดไฟ 48 โวลต์ออกปกตินะครับ
หล่นมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้
ก็จะมี
จ้องตาคู่
ฝาครอบสวิตช์2อันนะที่ไม่มีนะครับ ผมเลือกเอามาใส่ ชุดนี้ก็จะไม่ค่อยได้กดบ่อยนะครับ มันแตกนะครับ แล้วก็เละเลยก็หาดูให้ของเราก็ไม่มีที่มันใส่ได้นะครับ มีแค่นี้แล้วก็ โอเคสรุปเรียบร้อยครับเอฟเฟกต์ก็ เอฟเฟกต์ ถ้าผมเปิด0 dB เท่ากันเนี่ย มันจะได้ยินมีความซ่าหน่อยนะครับ มีเสียงซ่า ของบอร์ดเอฟเฟกต์หน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของความเสื่อมของบอร์ดนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ใช้ได้ปกติ เวลาใช้งาน เราก็เอาสักเปิดสักประมาณเนี้ยเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนเงียบประมาณนี้ 5 ก็ไม่มีนะครับ ถ้าเปิด 10 แล้วพอก็เอาสักเปิดสัก 10 เนี่ยประมาณนี้แต่ชุดนี้เปิด0 dB ประมาณนี้นะครับ เรื่องการใช้งานน่าจะเข้าใจโอเคอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดประมาณนี้
ชนีเสียจริง
เนี่ยตอนนี้เปิดเอฟเฟกต์ไว้เที่ยงเองนะครับ
รักโง่ งม
เปิดได้อีกเยอะเลย
งาย ทั้งที่รู้คุณไม่เอ็นดูดวงใจ
เห็นไหม
ยอดชายคุณรู้หรือไม่มีใครรักอย่างซ่อนเร้น มีดีอะไร ฉันจึงว่าวุ่นหลับตา
เหมือนจะเป็นโปรแกรม3ที่เขาใช้กัน
ไม่เว้น เพราะใจรัก
หางมันจะยาวหน่อยโปรแกรมที่3
ว่าใจไม่เคยโอนเอ็นแต่คุณไม่เห็นวี่ แววตา
โอเคครับพี่ ตัวนี้นะเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเช็คตัวใหญ่เราสรุปให้นะครับ ก็งานซ่อมมันตอนนี้มันมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ หลายอย่างนะครับ มันก็ต้องรอโต๊ะสะดวกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวอัปเดตตัวใหญ่ให้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ